สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาชมดงรถขุดนะครับ นี่นะครับ โซนฝั่งโคเวลโก้นะครับ นี่ ก็จะมีซานี่ปนอยู่บ้างครับ คันหนึ่งนะครับ แล้วก็โกมัตสุคันหนึ่ง ซันวัตสองคันนะครับ ส่วนฝั่งทางโน้นก็จะเป็นฝั่งโซนของเจ้าโกมัตสึนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าโคเวลโก้นะครับ เป็นส่วนมากนะครับ เป็นส่วนมากจะเป็นรุ่น 10 นะครับ รุ่น 10 SM นะครับ รุ่นยอดฮิตในตอนนี้นะครับ
ระวังเนาะ
ดู นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโกมัตสุนะครับ นี่รถดัมป์เยอะแยะมากมายนะครับ ดูครับ เดี๋ยวพาขับรถดัมป์ชมก่อนนะครับ วนไปวนมาก่อนนะครับ นี่นั่งกับอาจารย์ก๊อฟนะครับ นี่อาจารย์ก๊อฟจัดให้
โอ้ ถอย ถอย ถอยไปเนาะ
គេឲ្យចូលពីគ្នា ថយទៅត្រូវ อันนี้ก็รถของอาจารย์สายครับ ปอเจริญทรัพย์ครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง เยอะมากครับ เยอะจัด เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ เยอะแยะมากมายครับ รถดัมป์ก็มีแต่รถดัมป์หล่อๆ นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหกล้อนะครับ เป็นงานแก้มลิงนะครับ เป็นงานชลประทานครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ